ช่วยให้เราสร้างจังหวะได้ลงเกียร์ปุ๊บมุดหนีปั๊บลงเขาให้เขาช่วยเราเบรกเพิ่มความปลอดภัยถ้าฉันยกคันเร่ง เธอต้องหน่วงถ้าฉันเหยียบ เธอต้องไปอยู่เกียร์ D เนี่ยสามารถบังคับให้เขาเปลี่ยนเกียร์ขึ้นเปลี่ยนเกียร์ลงได้เหมือนกันนะใช้เกียร์สูงเกินต่อให้เราจะเหยียบมิดยังไงรถมันก็ไม่ไปเราเปลี่ยนเกียร์ได้เลยโดยที่ไม่ต้องยกคันเร่งต้องการจะไปแต่ไปยกคันเร่งมันทำให้เราเสียจังหวะเข้ามาตรงนี้แล้วโอ้ยกลับไม่ถูกกลับดีได้เลยโบ๊ะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาลองเข้าเกียร์ออโต้ในโหมดอื่นๆกันบ้างนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้งานมันเป็นเนี่ย นอกจากจะเป็นการเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ให้เราแล้ว ยังสามารถช่วยเราสร้างจังหวะ สร้างความมันสร้างความสนุกในการขับขี่ของเราได้อีกด้วยนะครับ ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเข้ามาก่อนอาจจะเคยแค่ P R N D แต่ว่าก็จะมีเกียร์อื่นๆที่สามารถช่วยให้เราขับได้ดีขึ้นอีกเหมือนกันนะครับ พื้นฐานของรถยนต์ทั่วไปเนี่ยก็จะมีแค่ P R N D ใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่ต่างไปจากนั้นก็คือบางคันก็จะเป็น D สาม D สอง L บางคันก็จะเป็น D S L บางคันก็จะเป็น D S B หรือ D S แล้วก็ตบมาเป็น M บวกลบได้ตรงจุดนี้มันอาจจะฟังดูต่างกันใช่ไหมครับแต่ว่ามันคือเกียร์ต่ำและลำดับตามเมื่อกี้เลยครับก็คือ D สูงสุดรองลงมาก็ไล่ตัวเลขลง D สาม D สอง L อีกอย่างหนึ่งก็คือ D สูงสุดแล้วก็ S รองลงมาแล้วก็ L ครับเนี่ยครับมันก็คือการไล่ลำดับ เกียร์ต่ำลงมาเหมือนกันเลยครับไม่ต่างกันเลย เราแค่เรียนรู้วิธีใช้งานเฉยๆเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาลองกันนะครับ แต่ก่อนอื่นก็จะต้องมีสิ่งที่ทุกคนจะต้องเข้าใจแล้วก็จะต้องทำให้ได้ก่อน นั่นก็คือเราจะต้องเข้าใจว่าเกียร์รถเราเนี่ย มันเข้ายังไงมีเกียร์อะไรบ้างนะครับอย่างแรกเราก็ดูจากแป้นเกียร์ของเราครับว่าจาก P R N D นะครับ ต่อมา คือเกียร์อะไร แล้วมันจะต้องเข้ายังไง อย่างสมมุติคันนี้ครับเป็นเกียร์แบบรางตรง ลงมาจาก D ก็คือเกียร์ S แล้วนอกจากเกียร์ S ก็จะมีเกียร์บวกลบที่พวงมาลัยอ๋อโอเคคันนี้เป็น S แล้วสามารถบวกลบเกียร์ที่พวงมาลัยได้ โอเคพอเราเข้าใจแล้วนะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเข้าเกียร์กัน แต่ว่า สิ่งที่จะทำต่อไปนี้มันคือการสตาร์ทเครื่องแล้วคือการเข้าเกียร์ เราก็จะต้องเพิ่มความระมัดระวังกับจุดนี้นิดนึงครับ สิ่งที่ทุกคนจะต้องทำก็คือสตาร์ทเครื่องขึ้นมาแล้วก็ เบรกมือนะครับเช็คว่าเราดึงแล้วกดแล้วล็อกเบรกมือแน่นแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เราลองเหยียบเบรก พอเหยียบเบรกปุ๊บคราวนี้เราลองมาเข้าเกียร์กันดูครับ เหยียบเบรกไว้ เลื่อนเกียร์ลงมา P R N D โอเค หลังจาก D เนี่ยเข้ายังไงบางคันสามารถ เข้าได้เลย ลูดลงมาได้เลยบางคันเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดหรือบางคันจะต้องตบไปซ้ายไปขวาบางคันเป็นปุ่มกดเข้าโหมดสปอร์ตอันนี้ไม่เหมือนกันลองกดลองเล่นดูได้เลย แต่ว่าคันนี้ครับเนี่ยถ้าโยกลงมาตรงๆมาไม่ได้ใช่ไหมครับติด เขาทำ safety ไว้ไม่ให้เราเข้าเกียร์ผิด แต่ว่า เราลองกดลงดูอ๋อนี่เข้ามาได้แล้ว กลายเป็นเกียร์ S แล้วครับตอนนี้ผมเข้าเกียร์ S แล้วหน้าปัดก็จะขึ้นโชว์เหมือนกันว่าเป็นเกียร์ S นี่ครับ เราลองเข้าเกียร์ ลองเล่นดูพอเราเล่นได้แล้วนะครับต่อไปก็คือการไม่ต้องมองมัน เพราะว่าเวลาเราขับรถจริงๆนะครับเราจะไม่ก้มมองเกียร์ว่าเอ๊ะตอนนี้เกียร์อะไรเข้ายังไงอะไรงี้ครับมันอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาได้เลย เวลาเราขับรถจริงๆนะครับก็คือ อยู่เกียร์ D อยู่แล้วถ้าเราลงเกียร์ต่ำเนี่ยเราก็จะต้องเข้ามันได้เลยคันไหนจะต้องตบลองตบคันไหนจะต้องกดปุ่ม ลองกดปุ่มดูครับ หลักการก็คือเข้าได้โดยที่มือขวาเนี่ย ไม่ดึงพวงมาลัยไปด้วย เข้าได้โดยที่หาเกียร์เจอและเข้ามันถูกต้องตัวอย่างเช่นนะครับ ผมขับรถอยู่เกียร์ D อยากจะลงเกียร์ต่ำ ปึ๊บมาเป็น S เนี่ยครับโดยที่ตาไม่ต้องมองคันไหนเป็นแบบบวกลบนะครับ ขับมาเอามือจับเกียร์ตบปึ๊กปึ๊กไปให้เป็นบวกหรือเป็นลบเราต้องดูก่อนนะครับว่าตำแหน่งบวกลบของเกียร์รถเรา อยู่ตรงไหน บางคันบวกอยู่ด้านบนบางคันบวกอยู่ด้านล่าง บางคันลบอยู่ซ้ายบวกอยู่ขวา อันนี้ครับเราจะต้องดูก่อน ดูแล้วก็จะต้อง เข้าเกียร์มันได้โดยที่เราไม่ต้องดูมันอีกครับ เข้ามันได้โดยที่เราไม่ต้องมอง ตรงจุดนี้ครับจะสามารถทำให้เราใช้งานมันได้อย่างปลอดภัยครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคล่องแล้ว เราก็จะไม่กังวลกับมันครับ สำหรับรถคันนี้ครับ มีเกียร์ Paddle Shift ที่พวงมาลัยก็จะต้องดูเหมือนกันนะครับว่าลบฝั่งไหนบวกฝั่งไหนเนี่ยครับ ลองกดดูได้เลย เพราะว่ารถแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับ บางรุ่นเนี่ยอาจจะ บวกอยู่แป้นข้างหลังมือทั้งสองอัน ลบอยู่ข้างหน้า อันนี้ครับเราก็จะต้องมาดูสัญลักษณ์กันก่อน อ๋อโอเค คันนี้ลบอยู่ซ้าย บวกอยู่ขวาเนี่ยครับ เราลองกดเล่นดูได้เลย ไม่เป็นไรครับ ไม่เกิดความเสียหาย เนี่ยเราลองกดเล่นดูได้เลย อ่ะ หลังจากนี้พอเรา มือแม่นและเราเข้าเกียร์ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปลองขับกันนะครับว่าการใช้งานจริงๆ จะเป็นยังไง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ ไป เกียร์ออโต้นะครับ ก็คือเกียร์ที่ เปลี่ยนเกียร์ให้เราเอง ปรับอัตราทดเกียร์ ให้เราเองนะครับ อัตราทดเกียร์คืออะไร เดี๋ยวผมจะพูดวิชาการแค่ครั้งเดียว แต่หลังจากนี้จะเป็นการสมมุติให้มันเหมือนจริงนะครับ วิชาการหรือหลักการของมันก็คือ เมื่อเราต้องการที่จะไปไวขึ้น รอบเครื่องยนต์ก็จะสูงขึ้น แต่ว่าถ้ามันสูงขึ้น อย่างเดียวล่ะ คราวนี้ครับ มันก็จะเหนื่อย มันก็จะทำงานหนัก อยู่อย่างนั้นครับ เขาก็เลยสร้างอัตราทดให้มันมา เช่น ถ้าสมมุติว่ามันสูงขึ้นไปปื๊ดเรื่อยๆแล้ว ความเร็วสูงขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว รถมันก็จะเปลี่ยนอัตราทดให้รอบ ลงมาต่ำให้เราครับ เพื่อเป็นการขับรถอย่างประหยัด แล้วก็นิ่มนวลไม่เปลืองแรงของเครื่อง จนเกินไปนะครับ อันนี้ก็คือหลักการของมัน มันจะเปลี่ยนเกียร์ให้เราเองครับ ซึ่งถ้าจะเปรียบเทียบแบบง่ายๆ ให้ทุกคนเข้าใจนะครับ ตอนเนี้ย ผมอยู่เกียร์ต่ำอยู่ ความเร็วช้าๆ ผมก้าวเดินช้าๆ เท้าไม่ได้ยาวมาก ไม่ได้ก้าวเท้ายาวมาก แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมต้องการจะไปไวขึ้นล่ะ คราวนี้ครับ ผมก็จะเริ่มก้าวเท้ายาวขึ้น ยาวขึ้น ก็เหมือนกับเกียร์ครับ ที่เราก็จะต้องเปลี่ยนเกียร์ให้มันสูงขึ้น สูงขึ้นไปนี่ครับ เนี่ยแหละก็คือการสร้าง อัตราทดทำอัตราทด ให้มันสูงขึ้นเพื่อที่มันจะไม่กินแรงเรา เราจะไม่ได้เป็นการวิ่งซอยเท้า แต่เราต้องการจะไปไวขึ้น เราก็เลยวิ่งและก้าวเท้าให้มันกว้างขึ้นไกลขึ้นนั่นเองครับ อันเนี้ย ก็คือหลักการของมัน หลังจากนี้ผมจะพูด เปรียบเทียบในแนวนี้ทั้งคลิปเลยนะครับ เพื่อที่ให้มือใหม่สามารถเข้าใจได้ ซึ่งการที่เราอยู่เกียร์ D เนี่ยครับเราสามารถบังคับให้เขาเปลี่ยนเกียร์ขึ้น เปลี่ยนเกียร์ลง ได้เหมือนกันนะ ทุกคนลองดูนี่ครับสมมุติว่าผมขับอยู่ความเร็วลอยๆประมาณนี้ แต่ผมเนี่ย ต้องการที่จะไปไวขึ้นให้ทุกคนดูที่เข็มวัดรอบของผมนะครับ ผมต้องการที่จะไปไวขึ้นผมกดน้ำหนักคันเร่งเยอะขึ้นครับ นี่ครับ รถลงเกียร์ให้ผมผมบังคับให้รถ ลงเกียร์เพื่อเรียกกำลังรถจะเริ่มวิ่งซอยเท้าแล้วกลับมาเป็นก้าวเท้าเดิมใหม่ทำไมรถถึง กลับไปวิ่งซอยเท้าก่อนตรงจุดนี้ครับ รถเนี่ยจะพยายามสร้างแรงดึงสร้างแรงฉุดขึ้นมาการที่รถวิ่งซอยเท้าเนี่ยจะเป็นการเรียกกำลังของรถออกมาหลังจากนั้นครับพอรถได้กำลังและตามที่เราต้องการและรถจะกลับมาวิ่งก้าวเท้ายาวเป็นปกติเพื่อให้เราได้ระยะทางที่มากขึ้นครับ เนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้ก็คือผมบังคับให้รถ ลงเกียร์ให้ผม ต่อไปคราวนี้ล่ะถ้าผมบังคับให้รถขึ้นเกียร์อันนี้ครับรถลงเกียร์ให้ผมอยู่ แล้วผมอยากจะบังคับให้รถขึ้นเกียร์ให้ผมยกคันเร่งหรี่คันเร่งหน่อยนึงหรือยกหมดเลยก็ได้ แล้วพอรถเปลี่ยนเกียร์แล้วเรากลับมาเหยียบใหม่ เนี่ยครับเห็นไหม อันนี้คือรถเปลี่ยนเกียร์ขึ้นให้ผมละรถวิ่งจากที่วิ่งซอยเท้ากลายมาเป็นวิ่งก้าวเท้ายาวนี่ครับเห็นไหมรอบต่ำรถก็จะไม่เหนื่อยครับไม่ได้กินแรงว่าฉันจะต้องวิ่งซอยเท้าตลอดไม่ใช่ครับเราวิ่งซอยเท้าเสร็จแล้วเราได้กำลังเต็มที่แล้ว เรากลับมาก้าวเท้ายาวโดยการที่ หรี่คันเร่งขึ้นบางคันอาจจะไม่ต้องหรี่หมดบางสถานการณ์ไม่ต้องหรี่หมดแต่บางสถานการณ์ ถ้าสมมุติว่าเราเหยียบหนักๆมานานๆรถก็อาจจะจำครับว่าอ๋อบางทีคนนี้เท้าหนักเดี๋ยวคารอบให้หน่อยแต่ว่าถ้าเรายกหมดเนี่ยรอให้เขารอบตกลงมาเนี่ยครับเขาก็จะเปลี่ยนเกียร์ให้เราแล้ว ข้อสังเกตของเกียร์ D เนี่ยครับ นั่นก็คือในเรื่องของการขึ้นเขา สมมุติว่าเนี่ยลงเนิน ผมยกคันเร่งรถจะไหลลงลิ่วเลยเนี่ยครับสมมติอันนี้คือเขา เห็นไหม เนี่ยครับ รถจะไหลลงเร็วไม่ได้ช่วยเราเบรกเลยเกียร์ D นะครับจะเป็นเกียร์ที่ปล่อยให้รถไหลได้อย่างอิสระ บนถนนเนี่ยขับดี แต่ว่าสมมติว่าเราขึ้นเขาเนี่ย เราต้องการให้รถช่วยเราเบรกหน่อยนึง ให้รถช่วยคุมความเร็วให้เราหน่อยนึงเกียร์ D ไม่ตอบโจทย์อ่ะ เดี๋ยวผมจะลงเกียร์ต่ำให้ทุกคนดูก่อนเริ่มจากลงเกียร์ S นะครับ ปึ๊ก เนี่ยแล้วคราวนี้พอผมยกคันเร่งปุ๊บทุกคนจะเห็นว่า ความเร็วผมตกลงมาไวมากนี่ครับความเร็วตกลงมาไวมากแล้วรอบเนี่ยมันจะคาสูงขึ้นไว้ อันนี้ครับก็คือสิ่งที่เกียร์ D ทำไม่ได้ครับ นั่นก็คือการช่วยเราชะลอ ต่อไปผมจะพูดถึงเกียร์ S ละมีในรูปแบบปุ่มกดเป็นโหมดสปอร์ต หรือมีในรูปแบบที่เข้ามาเป็นเกียร์ S สมมุติ ผมขับขับอยู่ผมต้องการจะไปไวขึ้น ต้องการจะไปไวขึ้นใช่ไหมครับเราเปลี่ยนเกียร์ได้เลยโดยที่ไม่ต้องยกคันเร่ง เนี่ยเห็นปะ รถจัดการให้เราเอง ทำไมผมถึงบอกว่าต้องการจะไปไวขึ้น แล้วเราเหยียบคันเร่งคาคันเร่งไว้ได้เลยถ้าทุกคนต้องการจะไปแต่ไปยกคันเร่งเนี่ย เนี่ยรอบมันจะตกก่อนเห็นไหมแล้วเราถึงจะต้องไปอีกทีนึง ทุกคนเห็นไหมครับว่าเมื่อกี้ พอเรายกคันเร่งอ่ะรถมันฉุดเราเลย พอมันฉุดเราปุ๊บเนี่ย มันทำให้เราเสียจังหวะนะครับ ต้องการจะไปไวขึ้นเนี่ยครับเกียร์ D คาคันเร่งอยู่เข้าเกียร์ S ได้เลยครับปึ๊ก เห็นไหม ไม่มีตัวโยกไม่มีตัวพุ่งไปข้างหน้าเลย นี่ครับมันอยู่ที่เราใช้งานมันยังไง พอเข้ามาเป็นเกียร์ S แล้วนะครับ สิ่งที่รถเปลี่ยนไปก็คือ รอบเขาจะคารอบไว้ให้เราครับ สมมุติว่าเกียร์ D ผมขับอยู่ที่ความเร็วแปดสิบ รอบจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบเห็นไหมครับหนึ่งครึ่ง พอผมเข้าเกียร์ S ความเร็วแปดสิบเห็นไหมครับว่า รอบผมไป สองพันห้าร้อย บวกบวกอ่ะผมยกคันเร่ง เกียร์ D เมื่อกี้รอบตกลงมาเลย เกียร์ S เห็นไหมครับว่าเขาคารอบให้ผมอยู่ เนี่ยครับ แล้วสิ่งที่ได้จากเกียร์ S ล่ะเราสามารถเร่งแซงได้ปูดปูดเลยเห็นไหมครับว่า เราไม่ต้องรอให้รถ เปลี่ยนเกียร์ลงมา รถคาเกียร์ไว้ให้เราแล้วคารอบไว้ให้เราแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากดคันเร่ง เนี่ยดูดิ เนี่ยครับ ไปเลยเห็นไหม เนี่ยทุกคนลองดูตัวผมดิยกตัวก็พุ่งไปข้างหน้า เหยียบตัวก็พุ่งไปข้างหลังเนี่ยครับ อันนี้ก็คือเขาคาเกียร์ไว้มันเป็นการบอกรถว่าเฮ้ย เธออะ เตรียมตัวนะเตรียมตัวจะไปตลอดเวลานะเตรียมตัวจะหน่วงให้ฉันตลอดเวลานะถ้าฉันยกคันเร่ง เธอต้องหน่วง ถ้าฉันเหยียบ เธอต้องไปเนี่ยครับ ถ้าฉันเหยียบเธอต้องไป ถ้าฉันยกคันเร่ง เธอต้องหน่วงให้ฉัน นี่ครับ จะเป็นการบอกรถอย่างนี้สำหรับเกียร์ S แล้วอีกกรณีหนึ่งก็คือ ถ้าผมต้องการแรงหน่วง เริ่มที่จะขึ้นเขา เริ่มที่จะลงเขา ต้องการแรงหน่วงของรถละ อันเนี้ยเรายกคันเร่งดีกว่า สมมุติว่าผมต้องการแรงหน่วง ผมจะรู้สึกก่อนว่าเฮ้ย ตอนเนี้ยรถมันเร็วไป รถมันเร็วไปอย่างแรกที่เราทำโดยอัตโนมัติก็คือการยกคันเร่ง หลังจากนั้นเราก็จะเข้าเกียร์ S เนี่ยครับ อันเนี้ย รถเราจะช้าลงเห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้ก็คือการสร้างแรงหน่วง ถ้าจะเปรียบเทียบกับการวิ่ง ก็คือเราลองนึกภาพตามนะครับ ว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นเนินชัน เราวิ่งวิ่งมาอยู่ วิ่งก้าวเท้ายาวมาอยู่ แล้วถ้าเรา ก้าวเท้ายาวอย่างนั้นไปเรื่อยๆล่ะ เราจะไม่สามารถคุมความเร็วได้ครับ เด็กๆเราอาจจะเคยวิ่งแล้วหกล้ม วิ่งลงเนินมาก้าวเท้ายาวอยู่ตลอด คุมความเร็วไม่ได้ วิ่งแหกโค้งกันก็มี แต่ถ้าสมมุติว่าเราเห็นเนินและเราเริ่มปรับระยะเท้าเราวิ่งก้าวเท้าชิดขึ้น ชิดขึ้น ชิดขึ้น การก้าวเท้าชิดขึ้นของเราเนี่ยจะทำให้เราสามารถลดความเร็ว คุมความเร็ว บังคับทิศทางได้ง่ายกว่าการก้าวเท้ายาว เหมือนกับรถยนต์เลย รถยนต์เนี่ยครับก็ต้องการการก้าวเท้าที่ชิดขึ้น ลงเกียร์ต่ำให้เท้าเขาชิด เขาจะสามารถช่วยเรา ควบคุมความเร็วได้ เขาจะชะลอให้เราได้ครับ อันนี้แหละ ก็คือการเปรียบเทียบให้ทุกคนเห็นภาพครับว่าทำไมเราถึงจะต้องเข้าเกียร์ต่ำตอนลงเนินนะครับ ซึ่งรถคันไหนนะครับที่มีเกียร์ L เนี่ย หลักการก็เหมือนกับอันนี้เลย หลักการก็เหมือนกับเกียร์ S เลย แต่ว่าเขาจะมีแรงหน่วงที่มากกว่านี้ครับ มันคือเกียร์ต่ำลงไปกว่า S แต่หลักการเดียวกันเลย หลักการคือสร้างแรงหน่วง สร้างแรงหน่วงที่ว่าถ้าเรายกคันเร่งเนี่ย รถจะชะลอให้เรา ถ้าเราเหยียบคันเร่งเนี่ย รถก็จะไปไว แต่ไม่แนะนำให้ใช้เกียร์ L ในการเร่งแซงนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยรอบมันสูงไปแล้วมันจะเป็นการฝืนเกียร์ อาจทำให้เกียร์เนี่ยครับ พังได้เลย ถ้าสมมุติว่าต้องการที่จะเร่งแซงต้องการจะซิ่งเนี่ยครับ อยู่เกียร์ S ก็พอแล้วครับ ต่อไปจะเป็นเกียร์ที่สามารถบวกลบขึ้นลงเลือกเองได้นะครับ ผมจะเริ่มเล่น จากโหมดเกียร์ D ก่อน โหมดเกียร์ D เนี่ยครับเราก็สามารถบวกลบเกียร์เองได้เหมือนกันนะ ทุกคนลองดูนี่ครับผมขับขับอยู่เนี่ย ผมต้องการที่ จะชะลอรถสมมุติว่าผมไปใกล้คันหน้าเกิน ผมต้องการให้เกียร์ช่วยชะลอรถ นี่ครับผมกดลบเกียร์ได้เห็นไหม พอกดลบเกียร์ปุ๊บคราวนี้รถจะลงเกียร์ให้เราหนึ่งจังหวะไปแล้วนะครับ เขาจะลบให้เราราคานั้นไว้จนกว่าเราจะ กลับมาขับแบบปกติกลับมาเหยียบคันเร่ง ในน้ำหนักปกติ แล้วเขาก็จะไปครับ สามารถใช้ในการชะลอรถได้ สามารถใช้ในการ ลงเนินได้ลงเขาได้ แต่ข้อจำกัดของเขาก็มีนะครับ ข้อจำกัดของเขาก็มี คือถ้าเราใช้เขา ในจังหวะที่ลงเขาเนี่ย เราลบเกียร์ลงไปปุ๊บเนี่ย จังหวะที่เราต่อเนินต่อไปเนี่ย เขาออกเกียร์ให้เราก่อนละเรากลับมาเหยียบน้ำหนักปกติปุ๊บเขาออกเกียร์ให้เราเลย แล้วเนินต่อไป เขาไม่ได้ช่วยเราฉุดทุกคนลองดูนี่ครับ สมมุติผมขับขับอยู่ ผมลงเขา อ่า เขาช่วยเราฉุดอยู่นี่ครับเราก็ลบเกียร์ลงไปได้เลยเขาก็ช่วยเราฉุดอยู่ แต่ว่าจังหวะที่จะส่งเนินต่อไป ปื๊ดเรากลับมาเหยียบน้ำหนักปกติ คราวนี้เขาเปลี่ยนเกียร์ให้เราแล้วพอเรายกเท้าอีกทีนึง คราวนี้เขาไม่ชะลอให้เราแล้วครับ เนี่ยอันนี้ก็คือ ข้อสังเกตของ การที่เราเล่นโหมด D แล้วบวกลบเองนะครับแต่ว่าถ้าจะเล่นให้สนุกก็เล่นได้ครับบนถนนเราก็เล่นได้เนี่ยครับ ลบเกียร์ลงไป ลบเกียร์ลงไปเนี่ยครับ เพื่อที่บอกรถว่าเอ้ยวิ่งซอยเท้านิดนึงนะ เราต้องการกำลังเนี่ยให้เธอซอยเท้านิดนึงเธออาจจะเหนื่อยหน่อยนึงแต่ว่าเราต้องการกำลังโอ้รถเห็นไหมครับขนาด ขนาดขับในแบบ ต้องการที่จะกำลังอ่ะรถยังแอบเปลี่ยนเกียร์ให้ผมเลย เนี่ยครับอันนี้ก็คือข้อสังเกตของเกียร์ D นี่ครับมันก็พอซิ่งได้หน่อยนึงแต่ว่ามันก็จะค่อนข้าง น่ารำคาญครับถ้าสมมุติว่าเราเอามาซิ่งต้องการที่จะ มุดระยะยาวๆเนี่ยครับ บางทีเขา แอบเปลี่ยนเกียร์ขึ้นให้เราโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ ต่อไปผมจะเข้าเกียร์ S ให้ทุกคนดูนะครับว่า เกียร์ S แล้วบวกลบเนี่ยมันจะเป็นยังไง ผมเข้า S ปุ๊บ เขายังเปลี่ยนเกียร์ให้เราอยู่ ผมลบเกียร์ปุ๊บ คราวนี้ได้เกียร์สอง ได้เกียร์สองผมยกคันเร่ง ก็ยังเป็นเกียร์สอง เติมคันเร่ง ก็ยังเป็นเกียร์สอง ขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆคราวนี้ บางท่านสายลากรอบ อาจจะดูรถตัวเองได้นะครับว่า รถของเราเนี่ย เปลี่ยนเกียร์ขึ้น ให้เองไหม อันนี้ต้องทำความรู้จักรถตัวเองครับอ่ะ งั้นเรามาลองดูกัน ลากสองไปครับ ไม่เปลี่ยนครับเห็นไหม รถคันนี้ ไม่ได้เปลี่ยนเกียร์ขึ้น ให้ผมครับ เขาจะคาไว้ไปเรื่อยๆเลย ต้องเปลี่ยนเกียร์ขึ้นเองครับ ต้องเปลี่ยนเกียร์ขึ้นเองซึ่งถ้าสมมุติว่าเราใช้เกียร์สูงเกินเนี่ยครับบางทีเนี่ย รถมันก็ไม่ไปเหมือนกันนะก็เหมือนกับเกียร์ธรรมดาครับถ้าสมมุติว่าเกียร์มันสูงไป รถก็ไม่มีกำลังครับแล้วคราวนี้ต่อให้เราจะเหยียบมิดยังไงเนี่ยเห็นไหมว่า รถไม่เปลี่ยนเกียร์ให้เรา เนี่ยครับ เราเหยียบมิดยังไง รถก็ไม่จะลงเกียร์ให้เรารถจะไม่กลับไปซอยเท้าให้เราเพราะว่าเราคาเกียร์สูงนั้นไว้อยู่ครับ อันนี้ก็จะต้องเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยจะต้องทำความเข้าใจก่อนครับว่าถ้าเราเลือกเข้าเกียร์เองแล้วเนี่ยเนี่ยแล้วเรากลับมาเหยียบมิดเนี่ย รถไม่ลงเกียร์ให้เราแล้วนะครับคราวนี้ต้องลงเกียร์เอง อ่ะแล้วเราลองมาดูในจังหวะขาลงเกียร์ครับว่ารถคันนี้ เปลี่ยนเกียร์ลงให้เราได้ไหมก็ต้องบอกทุกคนก่อนครับว่าเขาเปลี่ยนเกียร์ลงให้เราได้อยู่แล้วล่ะ รถทุกคันครับจะมีระบบ safety ของเขาป้องกันไม่ให้ ใช้เกียร์สูงเกินนะครับเกินความเร็วของเขานี่ครับเห็นไหม เขาเปลี่ยนเกียร์ลงมาให้ นี่ครับเปลี่ยนเกียร์ลงมาให้เลยสามละ สอง หนึ่งเลยข้ามสองครับเข้าหนึ่งเลย อ่ะแต่ว่าคราวเนี้ยตอนออกตัวเนี่ย มันจะออกด้วยเกียร์หนึ่งแล้วก็คารอบนั้นไว้ครับ ออกสนั่นลั่นแยก แน่นอนครับถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากเล่นละเรา อยากเลิกเราก็กลับเข้าไป เกียร์ดีได้ครับ เนี่ยครับในจังหวะออกตัวเนี่ยเขาก็จะออกด้วยเกียร์หนึ่งแล้วก็จะคารอบนั้นไว้ครับ เนี่ยเห็นไหม คารอบคารอบ ไม่ไหวครับผมขึ้นเกียร์เองดีกว่า ค่อนข้างแรงค่อนข้างเปลืองน้ำมัน มากๆเลยครับ อ่ะถ้าสมมุติว่าเข้ามาตรงนี้แล้วโอ้ยกลับไม่ถูก กลับเกียร์นั้นยังไงต้องไปบวกหรือเปล่าต้องอะไรหรือเปล่าไม่ครับ กลับดีได้เลยโบ๊ะนี่ครับเห็นไหม กลับดีได้เลยคาคันเร่งอยู่ก็ได้ยกคันเร่งอยู่ก็ได้ได้หมดครับ เราพามันกลับตำแหน่งดีได้เลยแล้วทุกอย่างจะกลับมาเป็นระบบออโต้ ตามปกติครับเห็นไหมไม่เหนื่อยแล้วไม่ต้องกังวลเลยขึ้นเยอะไปหรือเปล่าลงเยอะไปหรือเปล่าลดเร่งไปลดไม่ไป อะไรงี้ครับ เล่นเสร็จแล้วหรืองงแล้วกลับมาเกียร์ดีได้ครับสบายๆ เกียร์แบบต่อไปก็คือเกียร์ที่มีปุ่ม Overdrive Off หรือว่าเป็น ดี สาม ก็ได้นะครับ หลักการเหมือนกันครับ ก็คือเกียร์จะไม่สามารถเปลี่ยนเกียร์ไปยังเกียร์ที่สูงสุดได้ หรือจะอยู่ได้แค่เกียร์ สาม เท่านั้นครับ ถ้าเป็น ดี สาม เขาก็จะคารอบให้เราสามารถมีกำลังในการเร่งแซง หรือว่าช่วยเราฉุดอ่อนๆได้คล้ายๆกับเกียร์ S เลยครับ และเกียร์อีกแบบหนึ่งครับ เราจะเจอกันได้ในรถยนต์ โตโยต้าซะส่วนมากครับ คือเราสามารถบวกลบเองได้แหละ แต่ว่าการบวกลบนั้นจะไม่ใช่เป็นการเข้าเกียร์นั้นๆเลย จะทำงานคล้ายๆกับเกียร์ที่เข้าเป็น ดี สาม หรือเกียร์ที่เป็น Overdrive Off นะครับ คือเมื่อเราตบมาเป็นเกียร์บวกลบแล้วนะครับ ไม่ว่าจะอยู่เกียร์ไหนก็ตาม สมมุติว่าตบมาเป็น เอส สี่ รถก็จะสามารถใช้เกียร์ได้ตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่สามารถขึ้นไปยังเกียร์ ห้า ได้ หรือเราสามารถลบเกียร์ลงมาเรื่อยๆ ให้มาเป็น เอส สอง รถก็จะสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้แค่เป็นเกียร์หนึ่งกับเกียร์สองเท่านั้นนะครับ ก็จะไม่สามารถขึ้นไปยังเกียร์สาม เกียร์สี่ เกียร์ห้า ได้ มันจะไม่ได้เปลี่ยนทันที แต่ว่ามันจะล็อกเกียร์สูงสุดนั้นไว้ครับ เป็นการล็อกเกียร์ที่เราสามารถเลือกเกียร์ได้ ซึ่งเกียร์ที่เราสามารถบวกลบเลือกอัตราทดเองได้แบบนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆกับเกียร์ที่เป็น D ดี สี่ ดี สาม ดี สอง L นะครับ ก็คือ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เหมือนกันครับ เราสามารถเลือกเกียร์เองได้ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นเกียร์แบบนั้นน่ะ ถ้ายังเป็นมือใหม่อยู่ ผมไม่แนะนำให้เราเล่นเกียร์ในคันโยกแบบนั้นนะครับ อาจจะทำให้เรางง อาจจะทำให้เราลนกับตำแหน่งเกียร์ได้ครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็น paddle shift อะไรงี้ครับ เราเล่นได้ง่ายเลย หลักการมันเหมือนกันเลยครับ เลือกอัตราทดเกียร์ แต่ว่าวิธีการมันอาจจะพาให้มือใหม่งงนิดนึงเท่านั้นครับ ถ้าสมมุติว่าเราเก่งแล้ว เราเก๋าเกมแล้ว ใช้ได้ครับ ไม่มีปัญหาเลยอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวโดยประมาณนะครับ ที่ผมเนี่ยชวนทุกคนมาลองเล่นเกียร์ของรถตัวเองดูก่อน ถ้าสมมุติว่าเราใช้งานมันเป็นเห็นไหมครับว่ามันจะสร้างความสนุกได้ ช่วยให้เราสร้างจังหวะได้ลงเกียร์ปุ๊บมุดหนีปั๊บอะไรอย่างนี้ หรือลงเกียร์ปุ๊บลงเนินให้เขาช่วยเราเบรกอันนี้ครับก็จะเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ในการขึ้นเขาลงเขาได้นะครับ งั้นวันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้เหมือนเคยครับ งั้นวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนครับ ขอให้ปลอดภัย สวัสดีครับ